จะใกล้มือก็ไม่ใกล้นะ จะไกลก็ไม่ไกล แต่กันดารไม่มีใครอยากมานะเรียกศูนย์กลางแห่งความเจริญ คือศูนย์กลางของทุกอื่นก็เจริญหมดแล้ว ก็อยู่ที่เนี่ยที่ไม่เจริญอยู่ที่เดียว ก็ไม่มีใครอยากมา ถึงแม้โรงพยาบาลนี้มีไม่ค่อยมีตังค์นะ แต่ถ้าผมเทียบกับที่อื่นเนี่ย โรงพยาบาลเนี้ย เขามองเรื่องความสุขขององค์กรนะเป็นหลัก ยุคปัจจุบันเนี่ยวงการแพทย์มันเปลี่ยน มันมีความเครียดอยู่ในตัวเลย ทำงานกับชีวิตพลาดไม่ได้ พลาดหมายถึงว่าชีวิตของเขา เครียดถึงขั้นแบบพอเสร็จงานนี้ลาออกอะไรเงี้ย เสร็จงานนี้ลาออก ซึ่งอันเนี้ยเราไม่อยากเดินไปแบบนั้น
มีโครงการหนึ่งขึ้นมา ซึ่งอาจารย์นกเป็นคนแนะนำมานะคะ ก็คือในเรื่องของ Happy แปด นะคะ ว่านอกจากจะทำให้งานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้ว สิ่งสำคัญก็คือองค์กรจะต้องมีความสุข
เราอยากเดินไปถึงเป้าหมาย แต่ทุกคน happy ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าเป็นภาระหนักอึ้งเนี่ยผมว่าผิดละ แต่ถ้าทำไปแล้วรู้สึกว่ามันสนุกนะ มันต้องทำนะ อะไรเงี้ย มีความสุข
องค์กรแห่งความสุขน่ะมันเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนการทำงานให้มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านผู้อำนวยการท่านก็เห็นชอบนะคะว่าอืมมันเป็นโครงการที่ดี
พอเราได้โครงการมาแล้วเราก็ มาจับที่ประชากรของโรงพยาบาลมีเท่าไหร่ ใครสนใจมามาร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะ
สำหรับ Relax เราก็จะมีเรื่องของกีฬานะครับ แล้วก็กิจกรรม โอ ดี ก็คือว่าพาเจ้าหน้าที่ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงอำลา งานเลี้ยงต้อนรับ งานสังสรรค์ตามเทศกาลของโรงพยาบาล
Happy Family ทำหัวใจสื่อรักวันแม่ค่ะ วันที่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลให้เขียนบอกรักแม่ แล้วก็ติดที่ไวนิ่งให้ทุกคนได้อ่านนะคะ
Happy Soul จะทำสองโครงการนะคะ โครงการโรงพยาบาลศีลห้ากับช่วงเข้าพรรษาข้าราชการเข้าวัดนะคะ ศีลห้านี้จะมีกิจกรรมนะคะ ก็คือนิมนต์พระมาตักบาตรที่ตึกผู้ป่วยในอะค่ะ เดือนละสองครั้ง
ปกติเนี่ยเป็นคนที่ทำงานชุมชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ Society คืออะไรที่มันอยู่กับชุมชน เป็นสิ่งที่เราถนัด และเป็นงานที่เราทำประจำ และเราเป็นคนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็คือภาพของการทำงานที่ลงไปในพื้นที่เราก็คือขอเลือกตรงนั้น ก็คือเราเป็นเหมือนตัวที่สามารถที่จะเชื่อมระหว่างโรงพยาบาลกับชุมชนได้
กลุ่มของ Happy Heart นะคะพาทีมมีกีตาร์มีนักร้อง แล้วก็มีทีมเต้นค่ะ ก็ไป Happy Birthday กันค่ะ
กิจกรรมมันน่าจะเหมาะกับเรา เพราะเราเป็นคนรื่นเริง แล้วก็ชอบชมคนอื่น ยกย่องคนอื่น คือให้คำปรึกษาให้ทุกคนมีกำลังใจมีพลัง
คิดว่าโชคดีมากค่ะสำหรับองค์กรนี้ที่นำสิ่งดีๆเข้ามาเนาะถ้าไม่มีกิจกรรมนี้คือบางคนเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เราก็ไม่เคยเห็นหน้า เหมือนกับว่ารวมคนทั้งองค์กรมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
จริงๆที่ทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่เราอยู่บนที่ทำงานเยอะกว่าที่บ้านเนาะเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดในที่ทำงานถ้ามีความสุข ทุกหน่วยงานมีความสุขเห็นหน้ากันยิ้มให้กันช่วยเหลือหรือประสานงานกันทุกอย่าง มันก็มีความสุขอ่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะ มันจะมีความสุขตรงที่ว่าเอ่อเราได้จัดมุมให้ความรู้ ซึ่งมันก็ไม่ไม่กระทบงานอยู่แล้วอะค่ะ
เรามีความสุขร่างกาย ครอบครัว การเงิน อีกอย่างก็คือจิตใจเรา คือถ้าเรามีจิตใจดีใช่ไหมคะ เราก็ต้องให้บริการเขาอย่างดี เสมือนญาติพี่น้องเราอะค่ะ
ทุกคนต้องมีความสุขนะ เป็นองค์กรแห่งความสุข สังคมสุขนะประเทศชาติก็สุขนะครับ
เปิดใจเราให้ได้คิด เปิดมุมมองให้ชีวิต เมื่อใจยังคิดว่าทุกทุกอย่างก็คือความทุกข์ ให้เรามองว่าชีวิต ไม่มีอะไรที่ต้องยึดติด เมื่อใจไม่คิดว่าทุกทุกอย่างคือความสุข เปิดใจเราให้ได้คิด เปิดมุมมองให้ชีวิต เมื่อใจยังคิดว่าทุกทุกอย่างคือความทุกข์ ให้เรามองว่าชีวิตไม่มีอะไรที่ต้องยึดติด เมื่อใจไม่คิดว่าทุกทุกอย่างคือความสุข ทุกวันที่ผ่านเข้ามาสิ่งต่างๆนานาอาจจะมีความหมายมากมาย อยู่ที่เรามองเห็นมันบ้างไหม ความสุขเล็กๆนั้นไม่ไกล
ใจเราให้ได้คิด เปิดมุมมองให้ชีวิต เมื่อใจยังคิดว่าทุกทุกอย่างก็คือความทุกข์ ให้เรามองว่าชีวิตไม่มีอะไร ที่ต้องยึดติด เมื่อใจไม่คิดว่าทุกทุกอย่างก็คือความสุข นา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  นานานา